ครับก็มาดูกันครับหลังจากฝนตกเนาะโอ้สุดยอดเลยครับกับการที่เราพบเจอ นี่แหละครับคือธรรมชาติที่จะช่วยเกื้อหนุนเรานะครับในการทำนาครับ หลังจากที่เรามาก็ เป็นอาทิตย์นะครับกับการที่รอ น้ำมานะครับ โอ้น้ำน่าจะมาแรงนะเนี่ยดูสิต้นข้าวล้มเลยครับเนี่ยตรงทางน้ำนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำมาใหม่แล้วก็ ปล่อยให้ปลาขึ้นไป <laughs> นะถือว่าเป็นสภาพดีๆแล้วกันนะครับกับการที่มีน้ำมาให้เราได้ดูได้ชมกันนะครับไปครับไปเดินดูกันซิว่าเป็นยังไงบ้าง ครับขอหยิบอุปกรณ์ก่อนคือเสียมแล้วก็ถอดรองเท้า นะครับ การไปของเรานะครับ ก็มีทีมงานมาตัดหญ้าให้ครับก็เลยโร่งเตียนกันหน่อยนะครับกับการที่เรา ให้ดูกันนะครับดู โอ้โห ครับสวยงามเลยครับ นี่หลังฝนตกนะครับเนี่ยฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อประมาณสัก เที่ยงตอนเที่ยงนะครับฝนหยุดตกนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันในการที่ ตกมาแบบนี้เนาะ ก็เป็นไปเรื่อยๆครับ ครับธรรมชาติที่เรา ตั้งคอตั้งตาตั้งรอ ตั้งตารอคอยโอ้ยเนาะ อ่านยากจังเลยพูดยากจังเลยเนาะ เมื่อเจอคุณหอยเชอรี่ เราก็ต้อง <laughs> จัดการซะหน่อยนะครับ หว่านไปครับแต่ยังตัดไม่เสร็จไม่รู้จะมาเอาอีกวันไหนนะครับกับทีมงานในการตัดหญ้าของเรานะครับ ดูสินะครับ ไม่เป็นไรครับเขาอยากได้วันไหนก็ให้เขามาเอานะครับ กับทุ่งหญ้าของเรานะครับ หญ้าตามคันนาเขาตัดออกก็ดีแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ มีน้ำก็ไหลโอ้ยมีปลาด้วยแต่เป็นปลาเล็กครับปลาช่อนกับปลาหมอ อันนั้นแน่นั่นแน่ ไหนขอดูตัวหน่อยดิ เห็นแวบๆเมื่อกี้เนี่ยอยู่ไหน <laughs> ไม่ทันนะครับปลาหมอ ถ้ามีน้ำมาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับในการที่ มีน้ำพอให้ ต้นข้าวได้ อุดมสมบูรณ์นะครับ กับธรรมชาติของเรานะครับ สุดยอดสุดยอดเลยนะครับ มีน้ำเต็มคันนาอย่างนี้ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ กับธรรมชาติความสวยความงามของต้นข้าวนะครับ ก็มันจะเป็นช่วงจังหวะของเราที่หลังจากหว่านปุ๋ยพอดีเนาะแล้วก็มีน้ำมาอย่างนี้ก็อู้ ช่วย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 เลยทีเดียวครับ การแตกกอบ้างกับการที่ จะได้เจริญเติบโตของข้าวเป็นช่วงจังหวะดีๆนะครับ กอข้าวก็ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย มีแต่กอใหญ่ๆ <laughs> แต่กอสวยๆเนาะ หว่านไปครับ อุ้ย คุณเชอรี่ น่ารักจังเลยคุณเชอรี่ดูสิครับ น่ารักแบบนี้อย่าดูเลยครับ เป็นเรื่องไม่ดี <laughs> <laughs> ยังไงก็ได้ยินเสียงเหมือนเดิมแหละบอกว่าไม่ได้ยิน ว่านไปครับ การที่เราจะ ดูแลต้นข้าวแต่มันก็แข็งแล้ว แต่อันไหนที่ท่วมอยู่ก็อาจจะเสียหายบ้าง จากการกินของ คุณเชอรี่นะครับ ว่านไปครับ เราก็จะ เดินลงมาดู บรรยากาศของเรานะครับ เอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าจะมีอะไรด้วยบ้าง ขอปิดกล้องก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่เจออะไรครับเป็นธรรมดาครับคือเดี๋ยวมันจะยาว <laughs> เนี่ยเพราะว่ามี ก็ไผ่กอเดิมที่เราจะไปดูอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็งดตรงนี้ไว้ก่อนความสวยงามของต้นข้าวก็มีเห็นประมาณนี้แหละครับผมไปครับ ก็ดูตรงนี้ครับ ใกล้จะท่วมหัวแล้วครับเนี่ย ดูยืนครับเนี่ย นะครับ นี่ความสูงของข้าวนะครับ ความงาม <laughs> นะครับ ก็จะมีความสูงความสวยนะครับ ของต้นข้าว เรามาเดินริม ริมนะครับเนี่ย เรายังไม่ได้เข้าตรงกลางนะครับ เราจะเดินดูริมๆดูหน่อยว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ ก็เลย พอที่จะได้ โอกาสทำถ่ายให้คนดู ไม่ <laughs> ใช่ถ่ายทำถ่าย <laughs> โอ้มีปลาด้วยอยู่ตรงนี้ แสดงว่าต้องมีน้ำไหลตรงนี้แน่เลย ถึงมีปลามาออยู่ตรงนี้ปลาขาว นั่นนะ มีจริงครับ นี่ครับ มันจะมีน้ำไหลอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย มีปลาตัวเล็กวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตรงนี้ครับ นั่นเห็นไหมเนี่ยนะวิ่งเข้าวิ่งออกอย่างนี้ครับ เนี่ยนะครับ เป็นปลา ซิวแล้วก็ปลาขาว แล้วก็ ปลาหมอเล็กนะครับเนี่ยเอาปล่อยเป็นธรรมชาติไปนะครับเขาจะอยู่ตรงไหนเรื่องของเขาเลยครับ เราก็แค่เดินลงมาดูนะครับ โอ้ย ความรก อุตส่าห์มาถางแล้วก็จุดไฟอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ พอถึงเวลาเขาก็จะ ลงมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น บางครั้งบางทีที่เรา ทำ นะครับ เราก็ต้อง ทำให้มัน อันนี้ไว้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ นะครับ สวยๆเลยครับ ไปครับ ครับ มาดูกอไผ่กินประจำของเราครับ นี่ครับหนึ่งหน่อนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ หนึ่งหน่อนะครับ สองหน่อนะครับ นี่ครับสองหน่อแต่เราจะยังไม่สับเพราะว่ามันต้องใช้สองมือในการสับนะครับ เพราะว่าเราเอาเสียมเล็กมานะครับ วันนี้ก็จะถ่ายให้ดูก่อนว่ามีกี่หน่อก่อน ถ่ายเฉพาะฝั่งนี้เดี๋ยวค่อยมาสรุปงานกันว่าจะได้เยอะ ได้กี่หน่อนะครับ นะครับ อย่างนี้เขาก็เรียกแหนงนะครับเนี่ยแหนงอย่างนี้ก็จะเอานะครับเนี่ย ทำหน่อไม้ส้มได้นะครับ แหนงอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นแหนงอย่างนี้มันหักได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหน่อมันแตะไม่ได้นะครับ อย่างนี้ต้องเอาเสียมสับนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ค่อยมาดูกัน ดึงเฉพาะแหนงให้ดูก่อนนะครับ นี่อย่างเงี้ยเรียกว่าแหนงหน่อไม้นะครับ หรือไม่ก็อย่างนี้ครับ นะครับ เราก็จะ เอาให้ดูนะครับ นี่ครับ ที่หักได้นะครับ เดี๋ยวไป จะสับแล้วก็มาสรุปกันดูนะครับไป เพราะว่าไม่ได้เอาขาอะไรมานะครับ เดิน มาแต่กระเป๋ากับตัวกับเสียมนะครับ แต่วันนี้ก็ พอได้ดูก็เลยเอาซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน <laughs> นะครับไปครับ นี่ครับโดยรวมแล้วครับ อย่างนี้น้อยแค่นี้ก็พี่สาวก็จะได้หน่อไม้ส้มอยู่ประมาณ2 ขวดเล็ก หรือว่าขวดหนึ่ง2 ขวดนะ เราก็จะทำเอาไว้เก็บเอาไว้กินนานๆไว้นะครับ แต่ละครั้งแต่ละคราว แต่ก็ยังไม่แน่ครับ เพราะว่าอาจจะมีส่วนร่วมข้างบนหน่อยว่าจะมีเพิ่มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าข้างบนก็สับพร้อมกันกับที่นี่นะครับ ก็ต้องไปดูว่าข้างบนจะมีเพิ่มไหมนะครับ อาจจะได้2 ขวด <laughs> หาสับหั่นเล็กๆแล้วก็ หมักเอาไว้ดองเอาไว้เป็นหน่อไม้ส้ม เราจะได้ มีกินนานๆนะครับนะ นี่ครับแต่บ้านๆกอเดียวก็กินได้นานถ้ากินเป็น <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้น้ำก็ไหลแรงอยู่แล้วเนี่ย น่าจะมีปลาขึ้นมาเนี่ย มีขึ้นมาเถอะนะครับ ถ้าไม่มีคนมาขโมยใส่เบ็ดเหมือนครั้งที่ก่อนนะครับ เราก็อาจจะมาใส่เบ็ดดูบ้าง <laughs> แต่ก็ ว่าไปครับตามธรรมชาติ มันจะมามันจะมีไม่มีก็ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทดลองใส่เบ็ดลองดู มีปลาอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นปลาหมอตัวเล็กครับ เท่ากับ นิ้วโป้งมือนี่แหละมั้งปลาหมอนะครับ ตัวไม่ใหญ่เห็นขึ้นอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย มันก็จะมีอยู่บ้างนะครับตามหน้าน้ำ น้ำขึ้นน้ำลงนะครับ มันก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้แหละครับ ไม่ไกล ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของเขาแล้วกันนะครับ ไปครับ จะได้ทำการ ให้ เอาไป รวมๆกันแล้วก็ปลอกให้ พี่สาวทำหน่อไม้ส้มกันไปครับ นะครับ ลงมาดูทุ่งนาก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆกลับไปกินก็ว่านไปนะครับไปครับ ดูครับดู <coughs> เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ มันคือฝูงปลาลูกคอกตัวเล็กๆนะครับ กำลังจะขึ้นไปนะครับ ดูครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ยเห็นหรือยังเอ่ย นี่ครับ นี่ตัวแม่มันกระโดดไปก่อนแล้วนะครับ นี่คือฝูงปลาลูกคอกตัวเล็กที่จะขึ้นไป เหนือน้ำนะครับนะ มีแตกฝูงด้วยมีแยกตัวกันค่อยๆขึ้น ไม่ธรรมดานะครับกับปลาลูกคอกฝูงนี้นะครับ สุดยอดเขาจริงๆนะครับ ในการที่จะ ขยับตัวเอง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ มีตัวใหญ่ตัวเล็กน่าจะเป็น คอกเดียวกันหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นคอกเดียวกันไหมนะครับหรือว่าคนละคอกก็ไม่รู้นะครับ สำหรับปลาลูกปลาช่อนฝูงนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขาอยู่ในฝูงเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่ามันมีตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เท่ากันนะครับอาจจะเป็นฝูงเดียวกันก็ได้นะครับ เนาะธรรมชาติสุดยอดนะครับ ฝูงปลา ลูกปลาช่อนนะครับ เนี่ยครับ เขาจะค่อยๆขึ้นไปนะครับค่อยๆเรียบเป็นฝูงเป็นฝูงขึ้นไปดูไปแล้วครับไปแล้ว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 พ้นลงไปแล้วครับ ไปถึงตำแหน่งเหนือน้ำแล้วนะครับ ไปแล้วครับ โอ้ไม่ธรรมดาจริงเลยนะครับ ปลาช่อน ต่อสู้ตั้งแต่เล็กๆกันเลยนะครับ แต่ยังมีตัวอื่นๆที่ยังไปไม่ถึงหรือเปล่ายังมีนะครับเขาจะค่อยค่อยๆขยับขยายตัวไปนะครับ ตัวแม่ก็คงจะอยู่แถวๆนี้แหละตัวแม่ก็ไม่ใหญ่ครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดเดียวเองเนี่ย <laughs> ใหญ่กว่านิ้วโป้งแค่นี้นิดเดียวเองนะครับ มันก็เลย ไม่ ครับยังไม่พอกินยังไม่พอกินนะครับ บ้านไปเนาะ ได้ดูธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติขนาดเลยน้ำที่เดียว <laughs> สุดยอดเลยพวกนายหล่อจังเลยได้ออก YouTube เนี่ย <laughs> ไอเลย I love you กันเลยทีเดียวนะครับผ่านไปครับ ไปครับ ไปดู ข้างบนกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับหน่อไม้ของเรานะครับไปครับครับยังไม่ไปครับมาดูรุ่นใหญ่กันก่อนครับ ดูรุ่นใหญ่ครับดูรุ่นใหญ่ ดู ยังไม่ถึงเข้ากับนิ้วชี้นะครับนะเห็นหรือยังเห็นหรือยังครับ ตรงกลางโทรศัพท์เลยนะครับ รุ่นใหญ่ มีรุ่นใหญ่ด้วยนะครับ โอ้มีเท่ากับ เล็กกว่านิ้วชี้หน่อยนึงนะครับเห็นหรือเปล่าครับ รุ่นใหญ่อีกตัวหนึ่งลงมาสู่น้ำลึกตรงนี้แล้วนะครับตัวหนึ่ง ไม่ทันครับเปิดกล้องไม่ทัน <laughs> รุ่นใหญ่เขาก็จะไปเหมือนกันครับกับรุ่นเล็กรุ่นเล็กก็ตามมาเทียบเลยครับเป็นครึ่งเขา เป็นฤดูกาลในการที่ปลาจะขึ้นนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปลาขึ้นนะครับไม่ใช่ปลาลงนะครับเพราะ ฉะนั้นเวลาที่จะเอา ผ้ามาใส่เพื่อที่จะดักปลาเขาจะมาใส่ตอนที่ ปลาลงนะครับแต่ช่วงนี้เขาเรียกว่าปลาขึ้นนะครับ ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ยังไม่ไปไหนตัวลายด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวลายด้วยนะครับ ไอตัวแรกนี่ตัวใหญ่หน่อยนึงนะครับใหญ่กว่านี้หน่อยนึงครับ ก็ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับเพราะว่าเขาลงน้ำลึกน้ำไหลแรงไปหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาลงมาตรงนี้แล้วครับแต่ว่า มองไม่ทันนะครับ ก็เลยทันแต่ตัวหลังครับ ไหนล่ะไหนล่ะเอานี่ไงนะครับ นี่นะครับธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ ธรรมชาติของปลาขึ้นนะครับ ช่วงนี้มันเป็นปลาเล็กครับปลาใหญ่ก็ขึ้นไม่ขึ้นนะปลาใหญ่แต่ว่าเขาจะยังไม่ขึ้นตอนนี้นะปลาใหญ่หรือไม่งั้นก็อาจจะเห็นคนอยู่นะครับ ก็เลยไม่ขึ้นก็จะมีแต่ปลาเล็กอยู่นะครับ มีปลาเล็กให้ดูกันนะครับ ปลาช่อนก็มีตัวใหญ่ให้ชมเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่านี้ยังไม่เท่านิ้วก้อยเลยนะครับ ยังไม่เท่านิ้วก้อยเลยนะครับ เล็กกว่านิ้วก้อยหนึ่งหน่อยหนึ่งนะครับไปครับ หน่อนางดินหน่อนี้สวยมากๆเลยครับเนี่ยครับเรียกว่าหน่อนางดินกันเลยนะครับเนี่ย เพิ่งจะโผล่พ้นดินขึ้นมานะครับ สวยมากๆแต่ตอนสับก็คงจะ ได้เห็นเลยไหมเนี่ยครับ ลองดูสิ ได้ไหมครับ ใช้มือเดียว เขย่าหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะครับ ทุกคนทุกท่านครับกับการดู โอ้ไม่ลงลึกด้วย โอ้เสียดายจังเลย เสียมสับ เด้งมือขึ้นมาสูงหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สวยๆเลยครับ หน่อนี้นะครับ ไปครับ ไปดูหน่ออื่นอีกต่อไป นี่ครับ ส่วน ในกอขึ้นมา ข้างบนนะครับ นั่นบาทนะครับ <laughs> นี่ ก็ถือว่า จะได้รวมๆกันหน่อไม้ส้มชุดเล็กๆอีกเหมือนเดิมนะครับ กับการที่เราทำนะครับ ไม่ได้สับให้ดูนะครับ เพราะว่า อาจจะได้ดูอยู่หน่อนึงนะครับ กับสวยๆหน่อนางดินหน่อนี้ครับนี่ครับหน่อนางดินหน่อนี้เพิ่งจะโผล่ดินขึ้นมานะครับ นี่แหละคือถ้าโดนฝนก็จะมีแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับครับหน่อไม้แบบ บ้านๆธรรมชาติธรรมชาติเนาะ มีพอได้กินกันก็ว่านไปครับนะครับ ไปครับ ไปดูรวมๆกันครับ จะปอกแล้วค่อยถ่ายให้ดูนะครับ ไปครับ วันนี้ก็ รวมๆแล้วกินอิ่มนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้บงนะครับที่ฝานเอาไว้นะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ไล่นะครับที่ เคยมาสับให้ดูครับก็มันหน่อไม้ไล่บ้านๆของเรา แต่ยังไงก็ถือว่าได้ชิมนะครับนะ 4-5 หน่อก็พอได้ต้มชิมกันนะครับผม วันนี้รวมแล้วก็พอได้กินอิ่มนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> นะครับทุกคนทุกท่านครับนี่แหละครับวิถีบ้านๆนะอยู่หากินแบบบ้านๆมีน้อยกินน้อย มีเยอะ กินน้อยเหมือนเดิม <laughs> กลัวมันเปลือง <laughs> นะครับไปครับสุดยอดวันนี้นะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ